ข้าน้อยสถาพรโลตกูล ผู้ทำหน้าที่ประจำอยู่สถานธรรมตามผู้รู้อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ ปีนี้ก็เป็นปีที่7ของการ ตั้งสถานธรรม ตามที่แม่พระเมตตาท่านพาเราทุกคน ไปร่วมบุญร่วมกุศล การที่เราได้มาเดินตาม แม่พระเมตตา แม่พระผู้รู้ ผู้ เข้าถึงธรรมชาติรู้ ธรรมชาติรู้ที่เกิดขึ้นในกายของท่าน มีคำแนะนำพร่ำสอน มีความ รู้ ความแจ้ง ความสว่าง มาบอกมาสอนเรา มาปลุกให้เราตื่น ตั้งแต่เกิดมา เดินทางกันมาครึ่งค่อนชีวิต เราชาวพุทธผู้ได้ชื่อว่านับถือศาสนาพุทธ แต่ส่วนใหญ่เราไม่เคยเข้าใจ หรือ เอา ศาสตร์ที่เราถูกประทับตาว่าเรามีศาสนา มาช่วยเรา เพราะความไม่รู้ไม่แจ้ง กับอีกสิ่งหนึ่งก็คือเราถือตามๆกันมา เพียงความเข้าใจของเรา เราก็คิดว่าสิ่งที่เราทำถูกแล้วดีแล้ว เป็นบุญเป็นกุศล เป็นความเจริญของพวกเราจะพาเรา มีความเจริญก้าวหน้ามีความสุข แต่ เราก็ยังทุกข์ ทุกข์ทั้งกายทั้งใจ และไม่เข้าใจ ว่าเราจะพึ่งธรรมได้อย่างไร แม่พระเมตตา ท่านมีคำสอนและวิธีปฏิบัติที่ปลุกให้เรากลับมาอยู่บนความถูกต้อง เดินออกจากทุกข์ได้จริง จากที่เราเห็น สิ่งแรก ที่เราเข้ามา ในสถานปฏิบัติธรรมที่แม่พระเมตตาท่านสร้าง พาทุกคน มาร่วมฝึกร่วมปฏิบัติ ก็คือการที่ท่านบอกสอนเรา ให้เราเลิกถอนเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์อำนาจทั้งหลาย สิ่งที่ครอบงำเราออกก่อน เพื่อให้เราเดินบนหนทางที่ถูกต้องมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอย่างแท้จริง พาเราฝึกปฏิบัติเจริญเอาสติ ปลุกให้ทุกคนมีสติ เพื่อจะให้เกิดสมาธิเกิดปัญญา เกิดความรู้ ได้ด้วยปัญญาของแต่ละคนเอง ช่วยให้เราพึ่งตัวเราเองได้ อย่างที่เราทุกคนเคยไปปฏิบัติกันที่โน่นที่นี่มากมาย ไม่ว่าจะทั้งไทยทั้งลาว เสาะแสวงหาที่ที่จะพาเรา ให้มีความเจริญ พาเราให้มีความสุขไม่ว่าจะทางโภคทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองที่เราทุกคนปรารถนาในทางโลก หรือความสุขภายในก็ตาม เราเสาะแสวงหากัน แต่ เราไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งที่เราทำพาเราจมอยู่กับความทุกข์ มาถึงที่ที่มีแม่พระผู้รู้คอยชี้ทางออกบอกทางสว่าง เราจะเห็นได้ถึงความแตกต่าง ถ้าเราตั้งใจเข้ามาฝึกเข้ามาปฏิบัติ สิ่งแรกท่านให้เราเอาหนทางที่ถูกต้อง เลิกถอนสิ่งที่เบียดเบียนครอบงำเรา อย่างที่เราได้ยินได้ฟังกันหรือตัวเราเองที่ได้รับความเมตตา เราไม่รู้เลยว่าเราถูกครอบงำหรือ หลงทางด้วยความไม่รู้ไม่แจ้งเอาสิ่งใดเข้ามาปิดบัง พระในกายของเรา นี่เป็นสิ่งที่เรียกว่า เป็นความพิเศษสุดๆ แต่ท่านสามารถพาเราระลึกเรียกว่าให้คำแนะนำให้เราได้สำนึกเข้าไปหา ถึงความผิดสิ่งที่พาเราค้างคาไม่ให้เราหลุดเราพ้น เราจะไปหาที่ไหนได้ ถ้าเราไม่เจอผู้รู้แท้รู้จริง เราไปหลายที่หลายแห่ง ก็ล้วนแต่ พาเราจมลง ถ้าเราพิจารณา เปรียบเทียบเอาจากการ ฝึกการปฏิบัติของเราเองเป็นสิ่งที่เราพิสูจน์ได้ เหมือนพระพุทธองค์ทรงบอก ทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเองเปิดใจเรา ได้ประจักษ์แก่ใจเราว่าการที่เราเข้ามา ฝึกเจริญเอาสติ เอาศีล เอาสมาธิ เอาปัญญา เป็นยอดบุญให้เราได้อย่างไร กายใจเราเป็นอย่างไร นี่เป็นสิ่งที่เราทุกคนพิสูจน์ได้ เราจะได้ฟังคำบอกคำเล่าลือเสียงต่างๆมากมายอย่างไร ก็ไม่เท่าเราเปิดใจมาพิสูจน์เอง ธรรมะเป็นของทุกคน ปฏิบัติได้ ให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเวลา สิ่งที่ แม่พระเมตตา มีความเมตตาต่อทุกๆคน และสามารถช่วยให้เราหลุดพ้นได้ เราจะประจักษ์แก่ใจเองหลายๆคน ท่านสามารถแก้ไขใจคน พระธรรมชาติรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติ ร่างกายธาตุขันธ์เราก็เป็นเพียงธรรมชาติเท่านั้น เรามีเวลาอยู่ในโลกนี้ไม่นาน มีบุญแล้วที่เราจะหลุดจะพ้นจะแก้ไขตัวเราพัฒนาเอาสิ่งสูงสุด ก็คือความรู้แจ้งด้วยตัวของเราเอง เราลองถามตัวเราเอง ถ้าเราไม่ได้มาพบแม่พระเมตตา ผู้ชี้ทางออกและแก้ไขเราถึงสิ่งต่างๆที่เราค้างคาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูดการกระทำที่เราเผลอทำผิดพลาด ถ้าเราเป็นผู้ตัดสินใจสูงเข้ามาฝึกปฏิบัติ ท่านก็ชี้แจงชี้ให้เขาเห็นถึงสิ่งที่ยังครอบงำอยู่ ใครจะมาแก้ไขให้เราปฏิบัติมาเนิ่นนานสิ่งเบียดเบียนครอบงำก็ยังอยู่กับเรา หลายสิ่งหลายอย่างหลายเรื่องหลายราวที่ข้าน้อยได้ยินได้ฟัง บางคนที่เมืองไทย เป็นครูสอนสมาธิ เป็นผู้นำพาฝึกปฏิบัติสอนธรรมะ แต่ก็ยังมีสิ่งเบียดเบียนครอบงำ มียักษ์นาคครุฑต่างๆ พอได้มาปฏิบัติที่สถานธรรมตามผู้รู้ที่ตากฟ้า แม่พระท่านโปรดเมตตา ซึ่งเขาสำนึกได้ด้วยตัวเอง ก็เป็นการที่ถอนสิ่งที่ครอบงำออก ทำให้การฝึกการปฏิบัติเจริญขึ้น จะมีสติมีปัญญา รู้ได้ด้วยตัวเอง ว่าหนทางที่เราเดินตามแม่พระเมตตา ถูกตรงหรือไม่ ช่วยเราได้หรือไม่ นั่นก็เป็นสิ่งที่ข้าน้อยอยากฝากทุกๆท่าน ไม่ว่าจะผู้ใหม่ผู้เก่าก็ตาม เราเดินมาถูกทางแล้ว ผู้ที่นำพาฝึกปฏิบัติท่านสามารถชี้ทางออกบอกทางสว่าง และพาให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ถึงสุขอันแท้จริง หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ ถ้าเราตั้งใจและตัดสินใจสูงที่จะช่วยตัวเราเอง ความรู้ความสามารถของท่าน ถ้าเราได้เข้ามาฝึกปฏิบัติ มีมากมายที่ประจักษ์แก่ใจ การฝึกการปฏิบัติ สามารถเห็นผลได้ในเวลาอันสั้น ถ้าเราตั้งใจและเอาใจใส่จริงๆ และขอคำแนะนำ ขอข้อชี้แนะสำหรับตัวเราในสิ่งที่เรายังค้างคาอยู่ นี่เป็นสิ่งที่ข้าน้อยอยากจะเรียกว่าเป็นของขวัญจากธรรมชาติที่มอบให้กับพวกเราทุกคน ให้มีโอกาสได้หลุดได้พ้นในเวลาอันสั้นถ้าเราตั้งใจ เราได้พบแม่พระเมตตา ผู้มีความเมตตาอันสูงส่ง ปรารถนาให้ทุกคนฝึกฝนตนเอง ให้รู้ด้วยตัวของตัวเอง พึ่งตนเอง เพื่อหลุดเพื่อพ้น โดยแม่พระเมตตาท่านประคับประคองหรือช่วยเต็มกำลังความสามารถด้วยความเมตตา หาเหตุแห่งทุกข์ให้เรา ลำพังพวกเราปฏิบัติไป เราจะเห็นหรือไม่สิ่งที่เราทำมาแต่เนิ่นแต่นาน เรียกว่ายากมาก ถ้าท่านไม่เมตตาเจรไนใจแจกสิ่งที่ค้างคา สิ่งที่เป็นหนี้บาปกรรมทั้งหลายที่เราได้สร้างได้ทำ เราจะแก้ไขได้อย่างไร นี่เรียกว่าเป็นความเมตตา และเป็นความรู้ความสามารถที่ประจักษ์แก่ใจของพวกเราผู้ได้เข้ามาฝึกเข้ามาปฏิบัติ ต่อไปก็จะประจักษ์แก่ใจของทุกๆคนที่จะได้ยินได้ฟังธรรมและเข้ามาร่วมปฏิบัติ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะได้เดินทางไปปฏิบัติในที่ต่างๆก็ตามนะคะ กับแม่พระเมตตาตั้งใจ พวกเราทุกคนก็เสมือนเป็นประจักษ์พยาน ในการเดินตามคำแนะนำพร่ำสอนเดินตามธรรมของแม่พระเมตตาและเห็นผลได้ด้วยตัวของเราเอง นั่นเป็นสิ่งที่เราทุกคนจะได้สร้างบุญสร้างกุศล ช่วยตนช่วยผู้อื่น ช่วยตามที่แม่พระเมตตาท่านประสงค์ คือช่วยกันเปิดเผยความจริง ช่วยตนพ้นทุกข์ถึงสุขไปด้วยกัน ข้าน้อยก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่านนะคะ ขอให้เราได้พึ่งตนพึ่งธรรม นำตนพ้นทุกข์ เดินตามคำสอนของพระธรรม เดินตามคำแนะนำพร่ำสอนของแม่พระเมตตา พาให้เราพ้นทุกข์ถึงสุขได้ด้วยกันทั้งหมดเทอญ